นะครับ ตำบลหนองเมืองเรามี6วัดด้วยกันนะครับวันนี้ก็เป็นวัน นี้เราก็จัดพิธี ถวายเทียนของอบตหนองเมืองเรานะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เราก็จะได้พบแต่ความสุขความเจริญความแสงสว่างนะครับของ อบตและก็ชุมชนของเรานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ทางอบตก็ถวายเทียนนะครับมีทางสังฆทานนะครับถวายแด่พระคุณเจ้า นะครับวันนี้ผมเนี่ยในครอบครัวผมนะครับก็ ทำบุญคณะเข้าไปวัดนะครับทั้งหมด6วัดด้วยกันในส่วนตัวนะครับส่วนตัวครอบครัวผม นะครับผมก็ทำบุญทุกวัดนะครับวัดละ500 บาทนะครับ ส่วนค่าน้ำค่าไฟนั้นเป็นเงินส่วนตัวนะครับ20 บาทเรามีส่วนร่วมนะครับเราก็จะพบแต่ความสุขความเจริญความแสงสว่างนะครับ10 บาท20 บาท นะครับถวาย6วัดนะครับ6วัด นะครับปกติแล้วอย่างพวกเราอยู่วัดหนองเมืองก็จะทำแต่วัดหนองเมืองนะครับวันนี้เราก็จะทำบุญถวายเทียนทั้งหมด6วัดด้วยกันนะครับ6วัดก็ ไม่คงไม่เกินเที่ยงนะครับไม่เกินเที่ยงนะครับอันนี้เป็นค่าน้ำค่าไฟแต่ละวัดนะครับ แล้วแต่นะครับคนไหนไม่ได้ นำเงินมาก็โมทนาสาธุนะครับมีส่วนร่วมด้วยกันนะครับสาธุด้วยกันนะครับ10 บาท20 บาทเป็นค่าน้ำค่าไฟของวัดนะครับ ถวายให้ทุกวัดนะครับ6วัดด้วยกันอันนี้เป็นเงินส่วนตัวนะครับเป็นเงินส่วนตัว
ติดว่าดี10 บาท
นะครับ ทุกคนก็อาศัยบุญกุศลนะครับ ทำอะไรก็ จะประสบความสำเร็จก็อาศัยบุญกุศลนะครับเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับเราก็พยายามทำบุญไว้นะครับยามที่มีชีวิตอยู่ทำมากทำน้อยก็ทำไปนะครับความดีต่างๆก็เป็นบุญกุศลนะครับมันก็จะติดตัวเราไปข้ามภพข้ามชาตินะครับ ถือว่า
เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญ โลหนึ่งสองสาม เดี๋ยวเราไปอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ สัทธายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา ทุติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
ลุง สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ริยมัชฌะปมาทฐานา เวระ
ชะประมาทฐานา เวรมณี
โต
สา ธุครับเรียนเชิญท่านนายกจุดเทียนถวายภาษานะครับ ก็ขอเชิญตั้งนะโมพร้อมกันอีกครั้งนะครับเพื่อจะกล่าวคำถวาย เทียนประจำพรรษานะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังพันเต พุทธปูชายะ วัสสะคตัง ปฏิปัง สังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต อิมัง วัสสะคตัง ปฏิตัง ปฏิคันหาตุ อัมหากัจจา มาตาปิตุ อาทีนัจจา เปตานัง สัพเพสัจจา เทวตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งเทียนประจำพรรษาเล่มนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งเทียนประจำพรรษาเล่มนี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่มารดาบิดา ญาติสาโลหิตมิตรสหาย ที่ล่วงลับไปยังปรโลกด้วย กับเทพยดาทั้งหลายทั้งปวง สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
ครับเรียนเชิญท่านนายก สาธุ ขอรับอานิสงส์ร่วมกันนะครับ
งานผู้นำทุกคนเป็นค่าน้ำค่าไฟของวัดในพรรษาปีนี้ค่าไฟนะ อะไรนะ
ครับสาธุครับ ครับสาธุ
หนึ่งสองสามครับ โอเคพนมมือรูปมือครับ ครับหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ